กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วเนาะกับทางช่องของ Monney News กับสาวสกลคนเว้าย่อเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แอดก็มีแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ สิบหกทับหกทับหกห้า มาฝากพี่ฝากน้องอีกเช่นเคยเนาะค่ะเนาะ บอกว่าสิเป็นแนวทางของแอดทะเลใจ แอดสม กุยซรอกาว แล้วก็เลขพี่ควายนำโชค รวมทั้งเลขธูปจากปฏิทินเนาะ เม็ดเดียวสองตัวล่าง เอาละค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะเฮามาเบิ่งกันกับแนวทางแรกกันเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางแรกเป็นแนวทางของกุยเซาะกาวนะคะ ชุดสามตัวให้มาสามหาง คือเลข เก้าห้าสอง เก้าเจ็ดสอง สี่เจ็ดศูนย์ เขียนประกาศสีแดงๆนะคะ ชุดสองตัวบนมีสามหางคือ เลข ห้าสอง หกสอง เจ็ดสอง เน้นไปที่เลขหกสองกับเจ็ดสองนะคะ เน้นดอกจันสีแดงๆ ส่วนเลขวิ่งล่างให้มาที่เก้านะคะ เน้นศูนย์เก้า หนึ่งเก้า เน้นมากๆคือเลขสองเก้า สามเก้า และก็กันเบิ้ลเก้าเก้านะคะ และนี่ก็เป็นแนวทางของกรุยซอกกราว ชอบก็หา ไม่ชอบก็ชมเฉยๆนะคะ แอดต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปัน ต่อมาเป็นแนวทางของแอดทะเลใจนะคะ หลังงวดที่ผ่านมาแอดทะเลใจให้ตัวเน้นไว้ที่เลขเก้าสอง กันศูนย์สอง แปดศูนย์ กับเก้าแปดนะคะ ชุดสามตัวให้เลข ศูนย์เก้าสอง แปดเก้าสอง แปดศูนย์สอง วิ่งรูดศูนย์กับสองนะคะ ก็เข้าไปที่ศูนย์สองนะคะสำหรับงวดที่แล้ว
สำหรับงวดนี้แอดทะเลใจก็ให้เน้นที่เลข เก้าศูนย์ กับ เก้าเจ็ด นะคะ กัน ศูนย์สาม กับ ศูนย์เจ็ด แล้วก็ เก้าหนึ่ง นะคะ กับ เก้าสาม ส่วนเลขสามตัวให้ไว้สี่หางคือเลข หนึ่งเก้าศูนย์ สองเก้าศูนย์ สองเก้าเจ็ด แล้วก็ หกเก้าเจ็ด นะคะ วิ่งรูด เก้า กับ ศูนย์ นะคะ และนี่ก็เป็นแนวทางของแอดทะเลใจ ชอบก็หาไม่ชอบก็ ชมเฉยๆนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูล ต่อมาเป็นแนวทางของแอดสมนะคะ เน้นล่างให้มาทั้งหมด สิบหก หาง เน้นให้ สิบสาม หางนะคะ งวดนี้หลังจากงวดที่แล้ว แอดสมก็ให้เข้าเส้นชัยไปที่เลข ศูนย์สอง นะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมา และงวดนี้แอดสมก็ให้มาสี่หลักนะคะ คือหลักแรกคือหลักศูนย์ หลักที่สองคือเลขหนึ่งนะคะ หลักที่สามคือเลขสองนะคะ หลักที่สี่คือเลขสี่ หลักศูนย์มีเลข ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า เน้นไปที่เลข ศูนย์เจ็ด กับ ศูนย์เก้า นะคะ หลักที่สองคือเลข หนึ่ง มีเลข หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เน้นไปที่ หนึ่งหก กับ หนึ่งแปด นะคะ แล้วก็ หนึ่งเก้า ต่อมาเป็นหลักที่สามนะคะ คือเลขสอง มีเลข สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า เน้นให้ที่เลข สองเจ็ด กับ สองแปด นะคะ แล้วก็ สองเก้า ต่อมาหลักสุดท้ายคือหลักที่สี่นะคะ มีเลข สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็ สี่เก้า เน้นให้เลข สี่หก กับ สี่เจ็ด แล้วก็ สี่แปด นะคะ
สำหรับใครที่ชอบตัวเน้นหลักไหน ก็หาจับจองลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวไม่ทันอั้นนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ต่อมาเป็นแนวทางของพี่ควายนำโชคนะคะ หลังงวดที่แล้วให้ชุดสองตัวมาทั้งหมดสี่หาง คือเลข ศูนย์หก ศูนย์แปด เก้าหก เก้าแปด นะคะ ก็เข้าไปที่เลข เก้าหก นะคะ สำหรับงวดนี้ก็ปล่อยออกมาแล้วนะคะ สำหรับพี่ควายนำโชคก็ให้มาที่ชุดสองตัวทั้งหมดสี่หางเหมือนเดิมนะคะ คือเลข ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด สำหรับแนวทางนี้ใครชอบก็หานะคะ ไม่ชอบก็ชมเฉยๆค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันค่ะ ต่อมาเป็นเลขเม็ดเดียวสองตัวล่างนะคะ สำหรับงวดที่แล้วให้มาชุดสองตัวสามหาง คือเลข ศูนย์สาม ศูนย์สี่ และก็ศูนย์สองนะคะก็เข้าไปที่เลข ศูนย์สอง เต็มๆเลยนะคะ แบบไม่ต้องกลับ ส่วนงวดวันที่ สิบหก เดือนหก สองห้าหกห้า นี้ ก็ได้มาแล้วนะคะ เลขเม็ดเดียว สองตัวล่าง ได้แก่เลข เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง และ เก้าสอง นะคะ ทั้งหมด สามหางนะคะ ชอบก็หา ไม่ชอบก็ชมเฉยๆ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ต่อมา ก็จะเป็นแนวทางสุดท้ายนะคะ สุดท้ายท้ายสุดคือเลขธูปสุดแม่นนะคะ คือปฏิทินเลขธูปงวดที่แล้วจุดได้เลข แปดศูนย์สอง ก็เข้าไปที่เลข ศูนย์สอง นะคะ สำหรับงวดนี้แอดก็ได้ไปหามาให้ได้แล้วนะคะ สำหรับเลขธูปปฏิทินประจำงวดวันที่ สิบหก เดือนหกทับหกห้า งวดนี้ก็จุดได้เลขสามตัว คือเลข แปดเจ็ดห้า ตัดเล่นชุดสองตัวคือเลข แปดเจ็ด เจ็ดห้า แล้วก็ห้าแปดนะคะ ทั้งหมดมีสามหางนะคะ สำหรับเลขธูปจากปฏิทิน ชอบก็หาไม่ชอบก็ชมเฉยๆนะคะ ค่ะ ทั้งเบิดนี้ก็เป็นแนวทางที่ทางช่องได้นำมาฝากท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนนะคะ มักกะหาบ่มักกะเบิ่งซื่อๆก็ได้จ้า อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก่อนอื่นแอดต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ แอดก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดี ร่ำรวยเงินทอง ถึกหวยรวยเบอร์กันทุกคนเด้อค่ะเด้อ เจอกันในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ